ผ้าป่าให้ก็แล้วกัน เอาถือว่าเป็นต้นให้เนาะ หลายปานใดวะ ใช่ ฮะ
บ่ออกความเห็นครับ
บ่ ว่าไหนให้ออกความเห็นแน่ ไม่มีใครออกความเห็นเลยเนาะ <laughs> อ้าว หลวงตาเป็นต้นผ้าป่าให้ 100,000 บาทเนาะ โอเค นะ และหลวงตาก็ขอมอบเงินอีก 50,000 บาทให้โรงพยาบาลเนาะ ให้โรงพยาบาลห้วยเกิ้งเนาะ จ่ายค่าที่นอน <laughs> ฮะ ก็ขออนุโมทนาเนาะ วันนี้ก็ได้ทำบุญเนาะ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดก็เฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเนาะ กินข้าวแล้วก็สิไปไผไปมันได้นี่เนาะ หลวงตาสิเดินทางไปเมืองโบราณนะ สมุทรปราการวันนี้เนาะ พรุ่งนี้จะบิณฑบาตที่เมืองโบราณสมุทรปราการเนาะ รวมทั้งอาจารย์ตะวันด้วยเนาะ ครูบาชัย ครูบานิกร แล้วก็ครูบาตึงด้วยเนาะ จะเดินทางไปที่เมืองโบราณเนาะ นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็วันที่ 18 เนาะ 18 กุมภา ก็เป็นวันญาติโยมเขาจัดงานมุทิตาเนาะ ใครอยากไปร่วมหรือส่งกำลังใจสาธุการไปก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็ไกลเติบอยู่ได้ เฮามากก็ได้เนาะ วันนี้เนาะ หลังจากฉันเสร็จหลวงตาก็จะเดินทางไปที่เมืองโบราณเนาะ สมุทรปราการเนาะ <coughs> จากแต่ไกลบ่เห็นหน้าเนาะ จากแต่ไกลเนาะ เสียงกับใจมอบไว้ให้เป็นหมู่ยามเหงาเนาะ ยามสิเอาผัวนอน <laughs> เอาบุญหยังก็เลยแล้ว เอาบุญแอวข้าวอ้ายแน่ ว่าซั่นหมอลำว่าเนาะ <laughs> ดีตัว <coughs> หมอลำเพิ่นว่า <coughs> คันบ่ได้ซอยเหล้า พอสิได้ซอยลำ เพิ่นว่าเนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็มีภารกิจหลายเติบอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกได้มา บ่ไปก็บ่ได้ มันไปใส่ขังไว้ มันไปจำพรรษานำพรรษาหนึ่ง บ่มาก็บ่ได้เนาะ นะ มาก็ดีคือกัน เห็นป่าบักทันหลายหลาย เป็นตางูสิงหลาย <laughs> อยู่นำพวก เนาะ นะ หลวงตาก็บ่มีหยังแล้ว ธรรมะก็มีแต่เฮ็ดเอา นะ สร้างเอา อยากดีก็เฮ็ดเอา อยากชั่วก็เฮ็ดเอา อยากรวยเพิ่นว่าให้ทาน อยากสวยรักษาศีล นะ อยากทุกข์ให้ภาวนา เพิ่นว่า ภาวนาคือพัฒนาเนาะ พัฒนาตัวเอง พัฒนากรรมตัวเอง พัฒนาพฤติกรรมตัวเอง แก้ไขพฤติกรรมตัวเองเนาะ เอา น่าสิเอามาแต่โดนๆ พุ้น อยากได้แนวใดก็เฮ็ดเอา เฮาเป็นมนุษย์เนาะ อยากได้สวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัตินะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนไว้หมดแล้วล่ะ 2,000 กว่าปีมา ฟังซื่อๆ บ่เฮ็ดนำก็บ่เกิดประโยชน์ ทำใดๆ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ เว้าจั่งใดก็เว้าได้หมดนั่นล่ะ คนเว้าดีปานใด แต่ว่าการกระทำสำคัญกว่า หรือเรียกว่ากรรมสำคัญที่สุดเนาะ กรรมจำแนกสัตว์เนาะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขึ้นอยู่ที่การกระทำเนาะ บัดนี้ผู้ใดมาถวายหลวงตา หลวงตาเอาเด้ คันเฮ็ดผ้าป่ากับผ้าป่าแล้วกันว่าถวายหลวงตาว่าซั่น เก็บใส่ย่ามเลยเด้บัด <laughs> อีหลีตั๊วเนาะ อ้าว เพราะผู้ใดเป็นตัวแทนโรงพยาบาลมารับเร็ว ฮะ เป็นตัวแทนโรงพยาบาลมารับหน่อยเร็ว ให้พี่หนึ่งเป็นคนมอบให้ 50,000 บาทเนาะ เอา นะ คันมานอนเทื่อหน้าย่านเสียเป็นแสนอยู่ <laughs> ถ่ายทอดสดอยู่เนาะ ไม่เป็นไร ฮะ โอ้ย บ่ต้องไปขนาดนั้นดอก <laughs> นะ แล้วก็มอบให้เป็นต้นผ้าป่าให้วัดนี้ 100,000 บาทเนาะ ยังมีภารกิจหลายอย่างแล้วกับโรงพยาบาลห้วยเกิ้งเลย มีหนี้มีสินกันเติบอยู่ เบิ่งล่ะ กูว่าสมควรมาเลยแต่ต้น <laughs> อ้าว ใครเป็นตัวแทนวัดเนี้ย ฮะ กำนัน
หนูขอทำบุญร่วมกับพระอาจารย์นะจ๊ะ
อ๋อ กำนันมา ผู้ใดเป็นกำนัน เมียมาก็ได้ เมียกำนัน เออ เออ พ่ออีบอนว่าซั่น กำนันเป็นพ่ออีบอนว่าซั่น เออ เอา เอา กำนันมาเด้อ เอาคืนได้ดิ เออ เอาวาง จะได้พ่ออีบอน พ่ออีบุญ <laughs> เอา มอบให้กำนันเนาะ 100,000 บาทเนาะ สาธุ เออ เออ โอ้ มากินข้าวมื้อหนึ่งคือราคาแพงแท้เนาะ <laughs> ขับรถมาไกลพร้อม เนาะ เออ เออ เอา คันเอาใส่ขันข่อยเอาเมือนำได้บ่เนี่ย เออ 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 อยู่ขันนี่เป็นของข่อยเด้อ แยกแยะ <laughs> นะ เอา เออ เป็นอย่างว่าทำใดๆ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ เพราะว่าท่านธรรมะคือปฏิบัติ มันบ่แม่นแนวเว้า พระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติ ไปขึ้นกินข้าวแต่เฮาไป นั่งเลย นั่งกินข้าวโลด กินก่อนหลวงตาโลด เออ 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 เอาเลย ผู้ใดจะกินหม่องใด เพิ่น ไปหากินข้าวกินน้ำ ตักกิน เออ เออ นะ ที่เว้าให้ฟัง พระกินข้าว หลวงตาก็สิเว้า พระกินแล้ว หลวงตาจั่งสิเซาเว้า เนาะ เออ ทำหน้าที่เจ้าของ หลวงตากินไปนำรถก็ได้ดอก นะ ทำใดๆ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ หมายถึงว่าถ้าไม่ลงมือทำ เนาะ เว้าแต่ปากก็ซื่อบ่แล้ว ฟังซื่อๆ ก็บ่แล้ว นะ ถวายเฮาจินี่ เอาเฮาใส่ยาม ฮะ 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 ลายตามีแต่แบงค์ซาว แต่ว่าน้ำใจของชาวบ้านหลวงตาสิรับไว้เนาะ เออ หลวงตาสิรับผลทานของโยมไว้เนาะ เออ นะ ปกติหลวงตากับบ่ใคร่เอาหรอก มื้อนี้สิเอา อีหลีนี่ไปไสก็บ่เคยเอา มื้อนี้เห็นเลยรับทานของหมู่เจ้าไว้เนาะ นะ หลวงตาก็จะไปแจกต่อ นะ ไปทำบุญต่อไป ไปหม่องไหนก็ทำแต่บุญหลวงตาเนาะ นะ เพราะฉะนั้น เก็บเลยนะ เอาแบ่งค์ซาวนี่ละเฮาไปนำทาง พอได้ซื้อฮ้อนอม ฮะ การทำงาน ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือเฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้หน้าที่ ฮะ หน้าที่คือทำตาม ทำหน้าที่ของเจ้าของ เป็นลูกก็ทำหน้าที่ของลูก เป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดี เนาะ เป็นตัวอย่างนะ แฮ่งใหญ่ แฮ่งสูง แฮ่งสิเป็นตัวอย่าง พาลูกหลานทำงาน คุณงามความดีเนาะ นะ มารุ่นโมติยาย
จัดปฏิบัติธรรมเลยบอกกับพระอาจารย์
บ่
จ้ะ อยู่วัดโนนยอนะคะ
อยู่โนนยอนี่บ่
จ้า บ่มีหยังเบิดบ้าง
การปฏิบัติธรรมอีหลีต้องปฏิบัติธรรมตลอดนะ การทำความเพียรคือการมีสติ ฝึกสติ อยู่ไสถ้ามีสติก็ถือว่าทำความเพียร ถือว่าปฏิบัติธรรม แม้นสิมาอยู่วัดเนี่ย คันบ่ฝึกสติ ขาดสติ ก็บ่เกิดประโยชน์นะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ภาวนา ทำได้ตลอดเวลา ถ้ามีสติ จุดมุ่งหมายของธรรมะคือสติ คือความรู้สึกตัว ปกติพวกเราจะลืมตัวไง บ่คุยอยู่กับโต ส่งจิตออกนอก ส่งไปกับความคิดนี่ล่ะนะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้สติมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก็ต้องอาศัยฐาน อาศัยที่ตั้ง เรียกว่ากรรมฐาน ฐานแปลว่าที่ตั้ง ถ้าเอาสติมา เอากินข้าวโลด นิมนต์ ไปซุ่มเพิ่นบ่กิน หากินต่างหาก กินเด้อเฮ้ย นะ ฐานแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งของสติ เอาสติไว้ในลมนี่คือเอาฐานของลมเป็นที่ตั้งของสติ อานาปานสติ กำหนดเอาสติ ลมหายใจเข้าหายใจออก คือเอาสตินี่มัดไว้กับลม บ่ให้มันไหลไปตามความคิด ตามสัญญาอารมณ์ ฮะ เข้าใจไหม นี่คือการทำความเพียร นอนก็ได้ นั่งก็ได้ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ เฮาหายใจอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอานาปานสติเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยก็เฮ็ดได้เพราะมันหายใจอยู่ ยิ่งเวลานอนน่ะนะ นอนดูลมหายใจเข้าออกจนหลับไป ตื่นมาก็ดูลมต่อไปเนาะ ให้จนเป็นนิสัย เป็นความเคยชิน เรียกว่าเป็นอานาปานสัญญา คือจำได้จนเป็นนิสัย นี่คือการทำความเพียรนะ นี่คือการภาวนา นี่คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนะ บ่แม่นใส่ชุดขาวมานั่งหลับตาคิดไปทั่วทีปอะนะ มันบ่แม่นนั่งสมาธิเด้เนี่ย นั่งแบบเนี้ย เขาเอิ้นนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิเพื่อจะทำสมาธิ ให้มันเกิดสมาธิ ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิ มันก็จะไหลไปกับความคิด นิวรณ์ห้าก็จะเอาไปกิน เมื่อใดใจเป็นสมาธิ คือมันว่าง มันเลิกคิด มันหยุดคิด นั่นแหละ เรียกว่าเป็นสมาธิ เป็นนิวรณ์ นิวรณ์ดับ มันเถาะ ถ้าเป็นสมาธิ ถ้าบ่เป็นสมาธิ นิวรณ์ไหลไปเลย เอาไปกินหมด ฮะ ไหลไปอยู่ไฮ่อยู่ภู นำลูกนำเมียนำผัว ไหลไปมีแต่ความอยากได้อยากดี เห็นบ่ นี่เรียกว่าสัญญา ไหลไปตามสัญญาอารมณ์นะ เพราะฉะนั้นการมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เพิ่นว่ากายคตาสติ มีสติอยู่ในกาย กายก็หมายถึงลมเข้าลมออก กายในกาย เห็นบ่ ลมเข้าลมออกเรียกว่ากายนะ เพราะฉะนั้นเนาะ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงเนี่ย อย่าไปว่าเอาเป็นรูปแบบ เฮ็ดได้อยู่ตลอดเวลา อยู่เฮือนก็เฮ็ดได้ พอเป็นสมาธิศีลมันก็สิมีเอง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปทำบาป เห็นบ่ นั่งกำหนดลมแค่นั้นมันก็มีศีลแล้ว บ่ต้องมาขอ นะ แม่นอยู่วัดมันก็บ่มีศีลเด้ คันว่ามาวัดแล้วได้บุญ โอ้ย หมาอยู่วัด งัวอยู่วัด มันได้บุญบ่ล่ะ บุญเนี่ยหมายถึงการกระทำที่ดี ใจเบา นะ นะ เฮ็ดให้ดี อานาปานสตินี่แหละนะ นอนเบิ่งลม และหลวงตาขอรับรองว่า ถ้าใครฝึกอานาปานสติเนี่ย หลวงตารับประกันเลย ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ รับรองไม่ตาย อีหลี <laughs> คันหายใจอยู่บ่ตายดอก จำไว้ รับประกันได้ หลวงตา ถ้าอยากเจอคนในฝัน หลวงตาก็ขอแนะนำให้ไปนอน <laughs> <laughs> นะ สิบอกให้นะ พากันเฮ็ดเอาเด้อ ปั้นเจ้าของให้เป็นพระ ปั้นเจ้าของให้เป็นเทวดา ปั้นเจ้าของให้เป็นนางฟ้านะ อย่าไปเอาปูนมาปั้นแนวนั้น <laughs> เห็นแล้ว แล้วก็ปั้น โอ้ คักอยู่ นะ นี่เห็นบ่ ศิลปะแบบหนึ่ง นะ มีแต่ผู้อวบๆ <laughs> การสร้างตัวเองเนี่ยแหละ ปั้นตัวเองเนี่ย ปลุกเสกตัวเองให้เป็นคนดี และให้เป็นพระอริยะ นี่คือกุศลอันสูงสุด การศึกษาตัวเองนี่แหละ คือศึกษาสูงสุดนะ การทานที่ดีที่สุดคืออภัยทาน การบูชาที่ดีที่สุดเลิศที่สุดคือการปฏิบัติบูชา เห็นบ่ ปฏิบัติบูชานะ นะ เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นแม่บท เพราะขาดสติก็ขาดความเพียร ใครมีสติก็มีความเพียรนะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้นความเพียรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นแหละคือการฝึกสติเจริญสติเนาะ บุคคลที่มีสติเรียกว่าผู้ไม่ประมาท แม่นบ่แม่ชี หิวข้าวไป บ่ เอ็ดก็มีเอ็ดซื่อๆ เฮ้ย เอ็ดละฮุบดีไซน์สนาม <laughs> ผู้สาวกับผู้บ่าวเพิ่นไปผิดกัน ไปฟ้องไทยเนาะ หลวงตาก็ฟังผู้ไทยออกได้ลูกครึ่ง พ่อเป็นผู้ไทย แม่เป็นลาว หลวงตาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเฮ็ดเอาแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย อย่าถ่าผู้อื่นมาเฮ็ดให้ บ่มีไผมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้นะ ศาสนาพุทธบ่มีศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ศีลธรรมนี่แหละศักดิ์สิทธิ์ ใจนี่แหละศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใจเสื่อมจากศีลจากธรรมก็แสดงว่าเสื่อมออกจากศาสนา เสื่อมออกจากคุณงามความดีนะ เสื่อมออกจากความเมตตาการุณ เห็นแก่ตัว เห็นบ่ อัตตาหลายเท่าไหร่ เห็นแก่ตัวเท่านั้นนะ ถ้าอัตตาไม่มี ลดลง ลดลง ความเห็นแก่ตัวก็จะน้อยลง น้อยลง ใจดวงนั้นก็จะเต็มไปด้วยความเมตตา มีน้ำใจ เห็นบ่ คู่มื้อนี่มันขาดน้ำใจเด้คน เพราะขาดหยังล่ะ ขาดศีลธรรมนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนะ เฮ็ดเอาให้ได้เด้อ บ่ได้น้อยก็ให้ได้หลายนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ภาวนาไปเรื่อยๆ ตัดสินใจภาวนาตั้งแต่มื้อนี้ซะ อยู่เฮือนก็เฮ็ดได้ อยู่หม่องใดก็เฮ็ดได้ ก็เราหายใจอยู่นะ นะ อย่าให้เสียเวลา อย่าใช้เวลาเปลืองเลย เวลากลืนกินสรรพสัตว์ เห็นบ่ อายุตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าชีวิตน้อยลงเด้ ชีวิตนี้เหมือนเทียน เราเกิดมาเหมือนเทียนเล่มหนึ่งที่ถูกจุดนะ มันจะไหม้ไปใกล้จะหมดลงทุกทีทุกทีนะ อย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ดีขนาดนี้แล้วเนาะ เฮ็ดเอา หลวงตาก็บ่ว่า มันมีแต่ผู้งามมาแล้วก็ออนซอนนำอยู่เนาะ นะ หลวงตาก็เห็นความศรัทธา ความตั้งอกตั้งใจหลายคนอยู่เนาะ หลวงตาขอให้กำลังใจเนาะ มาให้กำลังใจ มาเอาใจเนาะ ให้พวกเรา เฮามีศีลมีธรรม สู้จิตสู้ใจให้ได้เนาะ เด้อ คันมีโอกาสก็สิมาใหม่นะ คันบ่ตายก่อนเนาะ ฮะ ว้าย ว่ามันจะกูดีใจแท้ <laughs> แม่นตัวยามตายหมอเพราะว่า สาเหตุของการตายคือขาดอากาศหายใจ หมอว่า แม่นบ่ แปลกอยู่เด้ ไผก็ฮู้ดอกเนาะว่าขาดอากาศหายใจมันตาย <laughs> หมอก็บ่ควรไปว่าดอก <laughs> เว้าโพดเนาะ คันสิเว้าซ้ำนี่ไผก็เว้าเป็น ขาดอากาศหายใจ มันเป็นวลี เพิ่นว่าไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน เพิ่นว่า กูก็เห็นแต่คนขยันละยากจนอยู่คุมื้อนี้ อีหลีตั๊ว ฮะ ผลของการทานนี่แหละทำให้รวย ทำให้มีเงิน ผลของวันนี้จะส่งผลถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนผลของวันนี้คือเหตุของเมื่อวานนี้ เห็นไหม พระพุทธเจ้าเรียกว่าเหตุปัจจโย ฮะ นี่ สร้างเหตุที่ดีนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดจากเหตุ เหตุคือเฮาเฮ็ดเอานะ เกิดมาบ่คือบ้านคือเมืองเขา โทษนั่นโทษนี่ บ่โทษกรรมเจ้าของเฮ็ดไว้ชาติก่อน กรรมเป็นอจินไตยนะ ผู้ลางคนก็เกิดมางามนะ ผู้ลางคนเกิดมาขี้ร้าย ขี้ร้ายบ่ธรรมดานี่ดำพร้อม อีหลีเด้ แม่นบ่ล่ะ จั่งหลวงตาเนี่ยเกิดมาหน้าตาดี เห็นบ่ เอากะแม่นตั๋ว บ่ย่องหัวในผู้อื่น ย่องมันเจ้าของนี่ เห็นบ่ ผู้ใดจะไปเป็นบ้าไปย่องผู้อื่นเนาะ เห็นบ่ นะ ก็แสดงว่าได้บวชเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิสัย อุปนิสัยปัจจโย เคยบวชหลายเทื่อ บวชหลายภพหลายชาติ ก็จะนับพรรษาย่านหลายล้านพรรษาอยู่ จ้ะ ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดมานี่ ฮะ แต่ละภพแต่ละชาตินี่มีแต่อยากพ้นทุกข์ เห็นบ่ ปรารถนา ปรารถนาอยากพ้นทุกข์เนาะ เกิดชาติใดก็ขอให้ได้บวชปะตันเด้อ ว่าซั่นนะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นขอให้เฮาปรารถนาเพื่อพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ พ้นออกจากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตายนะ นะ เกิดมาตาย เกิดมาเฒ่านะ อยู่จั่งซี้ล่ะ เกิดยามใดก็เป็นแนวนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นบ่เบื่อบ่เนาะ เห็นบ่ เป็นตาเบื่อตาหน่ายเด้ เดี๋ยวนี้ โอ้ย เหี่ยวหมดคู่แนวนะ เห็นบ่ หน้าก็เหี่ยวนะ จึงเป็นสาวว่าซั่นเนาะ แม่ใหญ่เนาะ คิดพ้อเด้ เพราะว่าเด้ เพราะว่าลงควงเข็นฝ้าย ผู้บ่าวเป่าแคนมาเนาะ <laughs> ตั้งแต่สมัยก่อนว่า เกิดทันอยู่เด้หลวงตา ผู้สาวเข็นฝ้ายเนาะ ผู้สาวลงควงเข็นฝ้ายเนาะ เป่าแคนเป่าปี่มาแล้ว หาผู้สาว ผู้สาวก็ถ่าผู้บ่าว สมัยก่อนคนอีสานเนาะ นะ เด็กน้อยคู่มื้อบ่จักดอกนะ แสดงว่าเกิดโดนเติบอยู่แต่เฮาเนาะ บ่ต้องหัวให้เป็นแม่หยังดอก เกิดมาตายคือกันล่ะ มันก็สิเฒ่าคือกันล่ะ ก็แต่เฮา บ่งึดมันดอก เพราะว่าเฮาเป็นมาก่อนมัน ผู้สาวก็ได้ ผู้บ่าวก็ได้ <laughs> ฮะ ให้รอ เพิ่นว่าหมอเก่งในสมัยนี้ หมอเก่ง เครื่องมือทันสมัย ยาก็ดี เพราะว่าบ่เห็นว่าคนมีอายุยืนเนาะ อายุลดลง ลดลง เพราะว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มันตามกรรมของมันนะ พวกเราจะมาฝืนธรรมชาติยาก เหมือนกับทำสงครามที่ไม่มีวันชนะ การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นของธรรมชาติ เป็นสัจธรรม ความตายของเรามันเที่ยงแล้ว เห็นบ่ ตายคู่คนนั่นแหล้วเนาะ นี่เป็นหยังจั่งเว้าแต่เรื่องตาย เว้าเรื่องตายนี่แหละเป็นมงคลที่สุด นะ พระพุทธเจ้าบอกอานนท์ว่า อานนท์ เธอจงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เห็นบ่ มรณสติเนาะ นี่ ตาย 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 ว่าซั่น ภาวนาไป ตายได้แม่มึง ว่าซั่น บอกมันตายเนาะ นะ นี่ มรณสติเนาะ มีสติในการระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เพราะฉะนั้นขอให้พวกเฮาตั้งอกตั้งใจ สร้างคุณงามความดีให้เจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้สร้างให้ผู้อื่นดอก ทานจั่งซี้ก็บ่ได้ทานให้ผู้อื่นดอก ทานให้เจ้าของ สร้างเหตุไว้เนาะ อิ่มไปพระเนี่ย อิ่มแล้วว่าซั่น เอ้า หลวงตาสิให้พร ซุมหนึ่งกิน ซุมหนึ่งให้พร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ